สมัยประชุมรัฐสภาที่คาดการณ์ว่าจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้นนะคะ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเปิดเผยค่ะว่าจะเรียกประชุมที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างการรอสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะ
ค่ะทางประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ยืนยันนะคะว่าการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยวิธีการขานชื่อสมาชิกและขานคะแนนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผู้ได้รับการเสนอชื่อนั้นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้ลงคะแนนเลือกตั้งด้วยการเปิดเผยค่ะ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.พร้อมด้วยตัวแทนพรรคการเมืองร่วมลงตรวจพื้นที่สถานที่ประชุมรัฐสภาเป็นการชั่วคราวที่อาคารสำนักงานใหญ่บริษัท ที โอ ที ถนนแจ้งวัฒนะเพื่อแบ่งโซนที่นั่งระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านและซักซ้อมทำความเข้าใจในการใช้อาคารสถานที่ โดยประธานสนช.เชื่อมั่นถึงความราบรื่นในการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาวาระการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีโดยย้ำถึงวิธีการลงคะแนนเลือกตั้งที่ต้องใช้วิธีขานรายชื่อผ่านกระบวนการลุกขึ้นขานคะแนนลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบผู้ได้รับการเสนอ
ดังนั้นการเลือกนายกเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือจะต้องใช้ห้องนี้ซึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบก็ก็ก็ประธานอยู่ข้างบนซะสสองสองแค่นั้นประธาน ประธานกับรองประธาน นะฮะเพราะว่าในการประชุมร่วมเนี่ยมีแค่ประธานกับรองประธานถูกไหมครับ มีประธานสภาผู้แทนเป็นประธาน ประธานวุฒิเป็นรองประธาน
อันนี้รองรับได้กี่ที่นะ
เจ็ดร้อยห้าสิบเขาบอก
ก็คือพอดี
ต้องเสริมเก้าอี้ค่ะ
ต้องเสริม
เพิ่มเสริมเก้าอี้นะฮะก็เอาเหลือเจ็ดร้อย
มันมีทั้งหมดหกร้อยสามสิบ
หกร้อยสาม
แล้วต้องไปเสริม
เสริมเก้าอี้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบที่จริงอยู่ข้างบนสอง อืม <laughs> หรือไม่มาบ้าง <laughs> ก็มีแต่คงมาหมดนะไม่มาเดี๋ยวพรรคการเมืองเขาคงเช็คนะ นะฮะ แต่ว่าการลงคะแนนตามรัฐธรรมนูญให้ ให้ขานชื่อใช่ไหมฮะขานชื่อ แล้วยืนขึ้นแล้วบอกว่าเห็น เอ่อเอ่อเห็นชอบด้วยไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในกอ
สำหรับข้อบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้การลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นไปโดยเปิดเผยทั้งนี้ประธานสนช.ยอมรับว่าอาจต้องใช้สถานที่ของ ที โอ ที ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อรอการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ให้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ในห้องออดิทอเรียมซึ่งเป็นห้องสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและประชุมรัฐสภาขณะนี้มีเก้าอี้รองรับ หกร้อยหกสิบเจ็ด ตัวดังนั้นในวันประชุมร่วมรัฐสภาจะต้องมีการเสริมเก้าอี้เพิ่มอีก แปดสิบเอ็ด ตัวเพื่อให้ครบตามจำนวนสมาชิก เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ส่วนขั้นตอนการประชุมหลังกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งสสภายใน สิบห้า วันให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาโดยมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาและจะเปิดให้สสเข้ารายงานตัวที่ชั้น สี่ อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ที่เกียรติกาย สำหรับสมาชิกวุฒิสภาก็จะรายงานตัวที่อาคารสุภพฤกษ์ ขณะที่พิธีเปิดสมัยประชุมหรือที่เรียกว่ารัฐพิธีจะจัดประชุมที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งขณะนี้รอสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะ